สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น intro ช่วงแรกของเพลง Solerares flamenco นะครับ intro เป็นแบบนี้เล่น hammer on แบบนี้นะ นิ้วก้อย นับแบบนี้ one two three four five six seven eight nine ten 11 12 เวลาเล่นแบบนี้6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7ทีนี้จังหวะที่8 8 9 10 11 12หรือเคาะตรงนี้ก็ได้11 12แบบนี้ก็ได้ดูให้ชัดอีกทีแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12สำหรับตรงนี้เวลาเรากรีดนิ้วนะครับกรีดไปทั้ง4นิ้วแบบนี้ 1 2 3 4จังหวะตกบนนิ้วชี้ นะแบบนี้และ1อีกทีนะ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นนะ8 8โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค หลังจากนี้มันก็จะไปเข้าตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ตรงนี้ผมได้เราเข้าคอร์ดนะครับ จะใช้ F major 7 C แล้วก็กลับมาที่ F อีกที แล้วก็ไปจบที่ E เรานับแบบนี้ one two three four five six seven eight nine ten 11 12 สลับตรงนี้ตรง F 7 8 ใส่ตัว D เข้าไป 7 8 9 ตัวที่ 9 เป็นแบบนี้ 7 8 9 10 11 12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  โอเค ทีนี้เที่ยวที่ 2 ก็เหมือนกัน แต่เราใช้ใส่ตัว G เข้าไปด้วยเป็นแบบนี้นะก็เหมือนกัน one two three four five six seven eight nine 10 11 12สลับรอบที่ 2 ตรงนี้ที่เราใส่ตัว G นี้ ดีนี้เราไม่ต้องเล่นเหมือนเที่ยวแรกนะเที่ยวแรกเป็นแบบนี้ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 เราพอเที่ยวที่ 2 ใส่ตัว G เข้าไป one two three four five six seven eight nine 10 11 12 ช้าอีกนิดหนึ่ง one two three four five six ทีนี้ seven eight nine 10 11 12 one two three four five six seven eight nine 10 11 12 ช้าๆ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 one two three four five six seven eight nine 10 โอเค หลังจากนี้จะเข้าโซโล่ก็คือตรงนี้ ไปทีละตอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในช่วงถัดไปครับ สวัสดีครับ